4417อ่ะตรงตรง900 900เงิน
งวดนี้ ไป
สวัสดีครับพี่น้องครับ
เลยบอกเลย
วันนี้พามาเล่นน้ำพี่น้อง
ไปแก้บนมา
ผู้เพิ่นหมานเนาะ
เลขหางประทัดก็บอกเขา
ผู้นี่เด้อครับเด้อสิเว้าสู่ฟังเด้อ เจอเลขงวดละ เกือบล้าน
นี่เลขหางประทัดเพิ่งไปมาเมื่อวาน
นี่เห็นบ่ครับเพิ่นโซ่ยังมาให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย
เอาดึงเอา
พี่น้องเบิ่งพี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวเด้อลุง บ่ ซูมไหม
ไปยามใดก็ได้แต่14 14ไหม
อันนี้งวดนี้ดีเนาะ
ไปวัดจุฬา
นี่ไปมาเมื่อวาน
ไปวัดจุฬา
เดี๋ยวย้ายมันปิว
ได้ 314
ไปแก้บนมาเมื่อวาน
วัดจุฬามณี
มันหยังนี่
อ๋ออยู่เลยบ้านไปสมุทรสงครามส่วนหมู่นี้ไปอยู่
4 2 2 6 4 4 7โอ้
ไอเดชไป
ไปแก้บนมาเมื่อวานนี่เด็กเมื่อวานนี่
นี่ครับ
เดชได้314
นี่ครับ
นะเอ๊ะเอ๊ะ
พามาเบิ่งผู้อ่อน
เอ๊ะ เอ๊ะ
ญาติเป็น
มันได้ยังเหรอ
ถูกงวด417สู่พันคูณพันนะครับ
โอ๊ตไปซื้อเบียร์มา
นี่ครับ
ให้ลุงไป
นี่ครับ
เดินไปตรงนี้
สิให้ไปซื้อเบียร์มากินมานะ
ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้มีร้านค้าร้านนึง
พองวดที่แล้วมานี่เพิ่นก็
โอ้ยตังไอ้
เอาไปซื้อมา3 ขวดดีโอ
ถ้าออกข้างบนก็จะได้10,000เงินซื้อนะครับ พอออกข้างล่างก็เลยได้1,000
ไป เอาสิไปน้ำโอดอ่ะโอดถือบ่ไหว
งวดก่อนโน้นก็ได้417พันคูณพัน
ไปเอาแม่หมด
นี่ครับพามาเบิ่งว่าเพิ่นบูชาอีหยังแหน่เพิ่น เคารพอีหยังแหน่ เพิ่นบูชาจังไดเพิ่นจังหมาน บ่แม่นว่าอยู่ซื่อๆบ่บูชาอิหยังจักเที่ยวัดว่าบ่เข้ามีแต่อยากได้โชคผู้แม่นเด้ครับพี่น้อง
เราก็ถือดูเด้
ต้องไปวัดไปว่าแล้วเคารพบูชาอิหยังก็เคารพอีหลีเว้าอีหลี
ใช่นา
นี่
ไปเข้าไปเดทน่ะวัดส่งสูงอยู่ไหน
ครับ
ได้417
แต่เฮาเลยบ่ได้ใกล้ดอกไอ้ ถือตัวละพันนั่นน่ะ
งวดนั้นเดียวกันแล้วก็ ทะเลาะกันมาทั้งรถตลอดทาง
สิไปเฮ็ดหยังละไกลปานนั้น
เรื่อง
ไปกันคน
ไปสองคน
ซื้อหวย
โอ้ไปวัดนั่นน่ะ
ติดหนี้หลาย เล่นหลายเนาะต่องวด งวดนั้นได้3ตัวตรงนะ งวดนั้นก็ได้14มาคือกันไหม14มา3งวดซ้อนอ่ะคิดมึงเอาอ่ะ ก็เลยงวดนี้ก็เลยใส่เต็มๆเลย
ไอ้งวด417มันก็ซ้ำ14กันเนาะ
แม่น เอางวดนั้น เล่น6กลับแล้วก็เล่น14กับ47 17บ่เอาแต่ก็ได้3ตัวไง
มันเลยได้3ตัว
เออ ถ้าได้2ตัวตื่นมันก็จะได้ดีเพิ่มขึ้นมาอีกมันมาแหละ โอ้โห
จะว่าแบบว่า ไปวัดส่งสูงไปหาคุณหมอ เพิ่นถามที่บอกว่าไปไหว้พระ
โอ้เจ้าเล่น6กลับเลยงวดนั้น มันเลยถือ
เดี๋ยวนี้เล่น6กลับทุกงวดเลย
โอ้ย6
บ่เล่นโต๊ะได้ ถูกมา
เสียเพิ่นซื้อเบียร์มาเลี้ยง
ถูกมา
มาแวะมาเวียนพี่น้องนะครับเนาะ
ปีนึงก็สองสามงวดมันก็ตายแล้ว
ครับ พี่น้องกันนี่ล่ะแต่ว่าเพิ่นหมานดูแต่ว่าอยู่นำกันก็บ่ถือนำลาวจักเที่ยก็มี <laughs> มันอยู่กับดวงอยู่เด้แม่นบ่
พวกงานสร้างไปซื้อ 12เอาซื้อมันไปซื้อบัตร
นี่ตั้งบอยถือนำเจ้าจักเที่ยบ่
บอกเขา
บอยไม่ได้ซื้อหวย
เนี่ยเป็นจังซั่นเด้มันอยู่กับคนนี่แม่นบ่
บอยไม่ได้ซื้อหวยดิ
โอ้ย
บอยมันก็ซื้อลอตเตอรี่ไง
จังลุงจังซี่แหล้วเราก็บ่กล้าซื้อนำเจ้าซุโตเด้
เดี๋ยวบอยมันก็รับซื้อถูกลอตเตอรี่มันเยอะครับ
<laughs>
เขาเป็นสั่นเขาประกาศบอกให้กัน
มันนี่ตัวนี้มันต้อง
มันสะท้อนไฟ
ใส่
อย่างนี้
นี่ครับ
ตายมันจะชัดเด้อ
เอาเจียงเจียงเก่าดึงตึงตึง
ดวงมีคือคน
นี่เมื่อวานไปแก้บนมา
เอาขลางมันมี4 2อันต้น
447
โอ้26
ชัดบ่ล่ะ
26447นะครับไปแก้บนมา
อยู่ ในกลางอ้อยเบิ่ง
ไปแก้บนเพราะอะไร
แก้
อ้อยกับอ้อย
ครับเพราะว่าถูกหวยเกือบล้าน
กดแล้วซีซี
นี่ครับเราก็เลยไปแก้บนมาเราก็ได้
ว่าเป็นไหน
แก้บน
ตัวใหม่มากครับ
14วัดจุฬา
วัดจุฬาครับ
ท้าวเวสวัดจุฬามณี
เอาเก้าเก้า
นี่ล่ะ
ไปแก้บนเพราะว่าถูกเยอะนะครับ ถูก 2-3 งวด งวดละ600,000 กว่า เพราะว่า หวยพันคูณพันมันก็ซ้ำ600,000น่ะเนาะ มันเบาเล่นนี่เนาะ
เอาโชคมาให้โชค
สองตัวอีกก็มีไหมครับสองตัวเนาะแล้วก็
หมด เหลืออยู่แค่นี้
เอาโชคมาให้มันหมานมันหมาน
โอ้ยในสองพวกของมันก็ไปเอาเหรอ
ถูกรางวัลข้างเคียงตอนนั้นน่ะ
เหรอ
รางวัลข้างเคียงตอนนั้นจักใบหึ
เอา 26ยังเสยไปแล้วหนึ่ง
มีมั้ย
มีเอา
มี
เอา
เลย
เอาแล้ว
จองไว้จองไว้
เพื่อนน่ะเพื่อนน่ะเพื่อนน่ะ
โอเค
คือไม่เห็นเมื่อกี้มึงไม่เห็นวะ
เนี่ย26ยังอยู่เนี่ยว่ามีคนเอาซ้ำ
นั่นล่ะเอามาเดี๋ยวไปจ่ายเลย
สองหกตัวเดียวเหรอ
นั่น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 
สิจ่ายยังกับว่าจะจ่ายแค่เดียวเดี๋ยวเอาซับ
เราเอาเลขดีแล้วครับ
จ่ายต้องจ่ายสดเหรอ
คนจองไปเบิดก็บ่เอาได้เลขตัวมันสิหมานก็มาหาเราคือเก่า
เขาบอกใครอยากรับเงินสดมีแต่โอน
เอาคนนั้นไหมเข้ามาหรอไอเด็กเจ้าโอนกันไหนนักกล่องยังเนี่ยยังเลยจะรวยอยู่
บ่เป็นหยัง
ไม่
ลืมไหมบอกไม่
ก่อยคือใจพอเดียวก่อนได้ปะไม่เป็นไรหรอกเรากันเองมันจะเป็นว่า
เดี๋ยวก็ฮู้เองนั่นแหละเอาเบิ่มเล่าแฮงเงินหวดส้มหวดตัวบ่เป็นหยังว่าจะถือกู้บ่กระทักหาปั๊บเสียหักบ่ได้บ่หักคือจ่ายเต็มแล้วค่อยหักกัน
นี่ครับ
อ๋อ
ทีหลัง
คนหมานเนาะ
ป้าสาธิกัน
ช่วงไปนู่นไปนี่มาพอดีก็ลืมว่าเดี๋ยว
แต่
ยอมรับว่า
โอนตัง
พอเฮาสิเขียนกฎจังซั่นคนมันงี่เง่ามันบ่คือเฮาเฮา
หมานอีหลีเหรอครับนี่ครับ
เหลือเนี่ย 26
พี่น้องกันเนาะพี่น้องกันบ่
คนหมานอีหลีครับ
ผู้ใดเอา 62ไปเลยเหลือแต่2
เป็นหยัง
หมานอีหลี
กดแล้วกดแล้ว
ครับก็สิได้ ปิดคลิปแต่ตอนนี้เนาะวันนี้เนาะเอาเลขหมานมาฝากเนาะพี่น้องเนาะครับสวัสดีเด้อ
จะโบกจะเป๊กจะเป๊ก
คุณ
เว
นี่ค้รับคนหมาน
ยคักเนาะ
เคยแนะนำไปเทื่อนึงแล้วเพิ่นถือเกือบเพิ่นถือล้านหนึง
เออ
แต่ว่าบ่มีผู้มาหัวซ่าน้ำเฮาแลนน้ำตั้งแต่เจนั่นเจนี่
เออ
แม่น้ำสองน้ำสามไปพุ่น
เพิ่น
ไอ้พวกแม่น้ำสองน้ำสามนั่นแหละมันจะให้วงการหวยเขาได้อันกันอันกันอย่างนี้เนี่ย
ได้อันนึง แม่น้ำสองน้ำสามแม่
แม่นอยู่ แม่น้ำนั่นแม่น้ำนั่นน้ำ
อีหยังล่ะมาล่าสุดนี่
นั่น นั่น